อ็องเดร โอนาน่านายด่านแมนยูรับสภาพต้นสังกัดมีฤดูกาลที่เลวร้ายอย่างแท้จริง พร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้รักษาทัศนคติในเชิงบวกเอาไว้ และเชื่อว่าซีซั่นหน้าผีแดงจะทำผลงานได้ดีกว่านี้แน่นอน อ็องเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยอมรับทัพปีศาจแดงมีฤดูกาลที่เลวร้ายอย่างแท้จริง หลังพวกเขาจบอันดับ 8 ในตารางลีก แต่เชื่อมั่นซีซั่นหน้าสโมสรจะทำผลงานได้ดียิ่งกว่านี้แมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ โดยพวกเขาเสียไปถึง 58 ประตูในลีก ขณะเดียวกันก็ยิงคู่แข่งได้แค่ 57 ลูกทำให้ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 1-1 พร้อมกับมีเพียง 60 คะแนนทำให้เรดเดวิลจบเพียงอันดับ 8 เท่านั้น ซึ่งแย่ที่สุดของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีกสำหรับตอนนี้ผีแดงจำเป็นต้องชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดในเกมนัดชิงศึก FA คัพวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนี้ให้ได้เพื่อโอกาสคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าโอนาน่าซึ่งย้ายจากอินเตอร์มิลานมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยค่าตัว 43.8 ล้านปอนด์ราว 1,927 ล้านบาท เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมายอมรับซีซั่นเปิดตัวของตนกับแมนยูเป็นอะไรที่ยากกลืมอย่างยิ่ง จากคำถามที่ว่าเขาต้องโดนคู่แข่งล่อเป้ามากกว่า 200 ครั้งในเกมลีกฤดูกาลนี้ เจ้าตัวตอบว่ามันเป็นราคาที่ต้องจ่าย ทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราว เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ และผมมั่นใจ 100% ว่าซีซั่นหน้าเราจะไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ในวงการฟุตบอล ผมคิดถึงช่วงเวลาต่างๆ และเราต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตนักเตะบาดเจ็บการเสียผู้เล่นสำคัญไปหลายคน แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ข้ออ้าง นี่เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายสำหรับทุกคน และเราต้องรักษาทัศนคติเชิงบวกอย่างที่เรากำลังทำอยู่ในช่วงเวลานี้ ผมรู้ว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าไม่ใช่ซีซั่นนี้ มันคงเป็นซีซั่นหน้าโอนาน่าระบุ